ครับขณะนี้ 8:02 น.นะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน 2:02 น. 8:02 น.นะครับ ครับก็นะครับพระครูบาไก่ท่านร่วมเดิน ธุดงค์กับหลวงตานะครับ โอ้ภาพตรงนี้สวยงามมากครับ อากาศร้อนแน่นอนนะครับวันนี้ดูจากดวงอาทิตย์แล้ว นี่ตั้งแต่เช้าเลยครับนี่ ดวงอาทิตย์ สว่างจ้าตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ครับบรรยากาศนะครับพี่น้องญาติธรรม ให้รับชมบรรยากาศธรรมชาติด้วยนะครับเนาะเส้นทางการจาริกธุดงค์หลวงตาบุญชื่น นะครับ หลวงตารับ วางได้เลยนะครับ ครับมุ่งหน้าไปยังอำเภอน้ำโสมนะครับวันนี้ ก็จะยังไม่ถึงน้ำโสมนะครับเพราะว่าน้ำโสมเหลืออยู่30กว่ากิโล นะครับ ได้ยินว่าท่านจะเดินธุดงค์วันนี้26กิโลนะครับ ตอนนี้ โอ้นี่นะครับ น่ารักจำมั่มเลยครับนี่ <laughs> จับภาพไปก่อนนะครับ นะครับ มานั่งพนมมือรอหลวงตานะครับโอ้คุณแม่แจกนมให้หน่อยแม่ แจกนมให้เลยครับ สาธุสาธุ
สาธุค่ะ แบ่งเป็นสิริมงคลบ้างนะคะ
ครับสำหรับ ขนมนมเนยนะครับ
ท่านผ่านแล้ววางลงนะจ๊ะ
สำหรับขนมนมเนยน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มก็จะนำขึ้นรถกู้ชีพกู้ภัย นะครับเพื่อนำไปมอบให้กับ สถานที่ขาดแคลนหรือว่า หน่วยงานสถานที่ราชการนะครับแล้วก็ อย่างเป็น ขนมนมเนยนะครับก็จะนำขึ้นรถ ไว้นะครับถ้าไปเจอ เด็กๆคนแก่คนชรา คนป่วยหรือว่าผู้พิการคนท้องนะครับหลวงตาท่านก็จะให้ นำขนมนมเนยหรือว่าน้ำผึ้งนะครับมอบให้นะครับ สิ่งของที่ได้มานะก็ไม่ได้เอาไปไหนนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับพอหลวงตาท่านพัก จำวัดที่โรงเรียนนะครับ เหลือจากแจกตามถนนหนทางแล้วนะครับก็จะมอบให้โรงเรียนทั้งหมดเลย นะครับหรือว่าพัก จำวัดนะครับพักที่วัดนะครับก็จะนำลงที่วัดนั้นหมดเลยนะครับ สาธุสาธุครับผมเดี๋ยวมีด้านหลังรับนะพี่นะ เดี๋ยวด้านหลังรับนะครับ
เอาเล่นกันเล่นกัน ตรงนี้เหรอคะ
หัวหลง วัน บ่ได้ย่างหัว
<laughs>
นี่เราบอกตัว อันน่ะบ่ย่าง
บ้านกลางนะบ้านกลาง กล้วยฉาบครับหลวงตาสาธุสาธุครับผม สาธุสาธุ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับตั้มดั้มซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ